สวัสดีด้วยนะครับก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ ในรายการคอมกากทีวีนะครับ เกมนี้ที่ผมจะมา cast ก็คือเกม Bully นะครับ เด็กโรงเรียนเกรียนเทพนะครับโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลย <coughs> นี่ที่ผมบอกว่าผมจะเอามา cast ให้ดูเบาะผมเอาแผ่นมาลงนี้ ผมก็เล่นมาแล้วแหละเกือบจะจบแล้ว แต่ผมก็อยากมา cast ให้ดูนะครับ โอเคมาดู พ่อแม่เราก็เอาเรามาปล่อยที่โรงเรียนนี้นะครับเพราะเราเกรียนเกินเหตุนะจะบอกไว้ โอเค แล้วอันนี้มันจะแหลกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมบอกแล้วว่าคอมกาก คอมกากทีวี แต่อันนี้ผมปรับการ์ดจอต่ำหมดแล้ว แต่ก็ยังแหลกอยู่ไม่รู้เป็นหาอะไร แต่ก็เล่นยื่นอยู่นะครับ เวลาเข้าเมืองน่ะ มันจะแหลกมาก แต่เวลาอยู่ในโรงเรียนมันจะไม่แหลกหรอก กินน้ำนะครับ <coughs> ไปในเวลาป่วนเมืองแล้ว กด คลิกกดปุ๊บ คลิกขวาเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ ฮะแล้วอยากเรื่องจากกูเหรอ อีดอก ฮะฮะฮะ กูไม่ยอมหรอกมึงมาเลย หาว่ากูจะกลัวเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปดีกว่าโอ้ยเหี้ย ไปดีกว่าไม่แหลกมากแชร์ช้ามากอาจารย์จับไหมไม่จับไปดีกว่า หรือมึงอยากมีเรื่องฮะกูไม่อยากมีเรื่องกับพวกมึง กูไปละ กูไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่า ไปดีกว่า เนี่ยพอเวลาเข้ามาในหอนี้เรามันจะไม่แหลกเลย จะเล่นลื่นปื๊ดปื๊ดเลยหรือเปล่าวะ แหลกอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยแหลก ขึ้นไปชั้นบนกัน โอ้ยแหลกมาก เอาแหลก ไป <coughs> ใครวะ คนที่พาเราเข้ามาในโรงเรียนนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นท่านรองของผอ.รองอันนี้หรือเปล่านี่ไงผอ.ผอ.พอกวนตีนกอไปดีกว่าวัดหอพัดวัดพ่อของเดี๋ยวมันจะไปวัดหรือไงวะอีเวน ไปดีกว่า ว้าว เรามีอยู่แล้วเนี่ยอีอ้วน ทำโรงเรียนเขาเสียหายหมดย้อนมึงแม่งทำภาพโรงเรียนเขาเสียหายหมด ย้อนมีอีอ้วนอยู่ นี่คือชั้นบน กระดาษเต็มเลยว่ะแม่งไม่ได้เก็บไปเหรอ ไม่มีผ่าลงได้ไงวะแม่งไม่ได้เก็บกระดาษ ยังไงอีนั่น อะไรติปะ เราอยู่ในเทอมหนึ่งนะครับ ไปละได้เวลาไปกันแล้วไปแล้ว อันนี้คือถ้าเป็นลูกศรชี้ด้านบนคือ ก็จะไปหาห้องคืออยู่ด้านบนแล้วชี้ด้านล่างคืออยู่ด้านล่าง แต่ถ้ากากบาทคือตรงคืออยู่แนวเดียวกัน มันยืนเฝ้าประตูเป็นน้ำพวกเมืองฮะอย่าไม่เรื่องกูรออีดอก นี่เดี๋ยวช้าอีก มากูมีเคล็ดลับเว้ย ดูแผนที่โอ้แมปแค่นี้เองโห น้อยๆเล่นไป นี่เคล็ดลับใหม่ ไปเลย เอาบอลมาเล่นนี่อีดอกวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ทางไหนวะทางเข้าทางเข้าทางลับ มองไม่เห็นวะเนี่ย เอ้า ตอนแรกมันยังไม่มีเหรอ ก็ต้องเดินไปทางตรงก็แล้วกันทางโรงเรียนไม่มีของอะไรเลย ก็เพิ่งเล่นนะครับ ตอนนั้นผมที่ผมเล่นอยู่แล้วมันมีทั้งปืนจรวดปืนอะไรโอ สารพัดสารปีมา โอ้มีอยากมีเล่นกูเหรอฮะฮะ มึงคิดว่ากูเป็นใครเหรอเดี๋ยว นะ ปรับเสียงก่อนก็ดีนะ โอ้เสียงต่ำมาก โอ้ดัง ปรับเสียงให้ดังเลยท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเกม โอเค มาคลิกขวาโอ้โอ้โอ้บังบล็อกบล็อก อย่าเบาเสียง ผมไม่อยากมีเรื่องกับมึง ต้องสู้ต้องสู้ มาสิมาสิมาสิ มาสิอ่ะนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เน็ต
ครับ
ไปอาบน้ำก่อน
ครับ
ไม่ต้องรอแม่เดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่
ไม่นะครับไม่ต้องสนใจมา อีเอาอ่ะเอ้ยตายซะไอ้เลวเว้ยไอ้เลวไอ้เลว เอ้ยต่อยไม่ ตายจังที มัดแดงมัดแดงเอ้ยมาบิดคอท่านี้ไม่ค่อยชอบหรอก เชียร์ใครวะ ชอบท่าตบหน้ามากกว่า พูดไม่ค่อยชัดเลยเฮีย หัวเราะแม่งเฮ้ยไหนเมื่อกี้นี้มันบอกว่ามันหนีไปไม่ใช่เหรอเฮ้ยพี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมา ตัวอันตรายที่สุดในโรงเรียนโอ้มังต่อย อาจารย์มาพอดีเลย โอ้ นายเป็นเฮียอะไรฮะ อาจารย์คนนี้เดี๋ยวก็โดนผอ.ไล่ออก ใช่ผมสิผมเล่นมาแล้ว ผมไม่อยากพูดถึงเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้ก่อนเดี๋ยวว่า อันนี้โดนไล่ออกต้องดูไปทีละภาคนะครับ ผมจะแค่จะจบเลย GTA ด้วย ใครวะ ก็ไป ไม่อยากแคสนาน เลือดเหลือแค่นี้โห อ๋อ ดื่มต้น ดื่มน้ำอัดลมมีอยู่49เหรียญ มีอยู่50ดอลลาร์นะครับ เหลือ48เหรียญแล้ว18ดอลลาร์ ไปละ ไปไหนวะ ห้องพัก ห้องพักกรูมึงนี่ไปอีดอก เซฟ เป็นเสื้อผ้า เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเสื้อ โอ้ นี่แหละ สุดยอด กดไป โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้า เรียบร้อย กอไป กอได้ไหม กอได้ ได้เวลาเซฟแล้ว ที่จะทำอีกภารกิจหนึ่งก็พอเลยนะครับ โอเค ไปไปไป เอาเป็นพักละภารกิจ พักละ2ภารกิจก็แล้วกัน ภารกิจไหนสั้นผมก็จะเอาสัก2ภารกิจ แต่ภารกิจไหนยาวก็สัก1ภารกิจก็พอมั้ง ลงไป ไปที่ดาวกันนะครับ ดาวนี่คือภารกิจ มีก็มีแค่ภารกิจเดียวแหละ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มีเรื่องกูแย่งของน้อยๆเดี๋ยวพวกมึงจำไว้เถอะ กูไม่อยากมีเรื่องตอนนี้ เดี๋ยวหาว่ากูกาก ตอนนี้ขอเก็บอาวุธอะไรครบก่อน อะไรเนี่ย Who is your friend หาเพื่อนซะ มาเพื่อนเรา ชิมมี่ จิมมี่ ชื่อไอจิม ไอจิมมี่ ไอจิมมี่ จิมมี่เหรอ โอ้ พี่เบิ้ม <coughs> ระวังพี่เบิ้มไว้ให้ดี มันจะสอนเราในการอะไรวะ ตัวนี้มันใหญ่เหรอฮะ อ๋อ คือทำมิตรภาพหรือ สิริภาพ พูดกูพูดถูกเปล่าวะ ใช่ไหมเถอะแบบว่าต้องเสียตังค์ให้มันอะ เพื่อที่จะไม่โดนอัด ยอมมันไปก่อน โอ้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  กูไม่ยอมมึงหรอกอีเวนเอ้ยทำหัวกู ไม่เคยมีทำกับกูอย่างงี้ ไม่เคยมีใครมาทำกับกูอย่างงี้นอกจากพ่อแม่นะเว้ยอีดอก วิ่งไปแล้วเฮียเอาตังค์ ไปไหนวะฮะ จะซ่อนเหรอหรือว่าจะเฮียอะไร อู้ อย่างงี้ อ๋ออ๋ออ๋อ ม้วนเมาส์เอาครับหมุนเมาส์เอา ชอบพูดผิดตลอดเลยกู เราจะเสร็จวะ เมื่อไรจะเสร็จวะ โอเค กูจะได้เฮีย แม่งได้แต่ไอ้พวกเสื้อผ้าไหนวะกูไม่เห็นสักตู้เลย เอ้าอาจารย์มา เฮ้ยมึงเห็นไหมอาจารย์อยู่ข้างหลังมึงน่ะยอก เอา เฮียอะไร มึงเห็นไหมอาจารย์อยู่ เอาอาจารย์มาพอดีเลย โอ้โอ้ต้องรีบหนีโอ้รอไปแล้วรอไปแล้วหนีเร็วหนีเร็ว โอ้แม่งกำลังมีเรื่องกันเลยเฮียโอ้โอ้ หนีเร็ว กด R R สู้กันครับนี่ชอบระบบนี้มาก อาจารย์ไม่เห็นโอ้โอ้มาห้ามเด็กโอ้ ไม่เห็นเราอาจารย์ไม่เห็นเราเราให้อาจารย์ไปก่อน เป็นสงสัยเรายัง ปิ้งโกไปเลย ไปดีกว่าบิลลี่หัวโล้น บิลลี่หัวโล้น จิมมี่ มาเร็ว ใครมันชื่อจิมมี่วะ หรือเราวะเราชื่อบิลลี่ไม่ใช่เหรอ มันอาจจะเรียกเป็นจิมมี่ก็ได้ ไปเถอะ อีอ้วน ทำไมวะ บอกเสียงเพลงก่อน เสียงเพลงควรจะเป็นอะไรเนี่ย 7ก็พอ อีอ้วนเอ้ย ทำไม ให้ทำไมวะ ทำไมวะไปเถอะ ระวังอาจารย์ให้ดีแล้วทำไมกูไม่ระวัง ไปจุดนั้นเป็นห้องน้ำอะไรเอ่ย ห้องน้ำชายไป กูต้องทำดีกับเพื่อนกูไว้ กูไม่เสียตังค์หรอกมึงเอามามึงเอามาเอา มึงเอามาอย่างนี้ เอามา มาซะเออดีมากอินหนู จำไว้อย่ามาย้ำกับกูอีกนะ ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ดีกว่า กระโดดไปวิ่งแบบเร็วเร็ว เร็วมากเกียร์หมาเลยเนี่ย ทำไมต่อ แล้วไงฮะ แล้วไง แล้วไงวะ โอ้ยเหี้ยมึงทำอะไรกูฮะอีดอกเอ้ยมึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกู ทำหาอะไรเนี่ย บ้านเปล่าวะไอ้อ้วน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปละกูไม่อยู่ละไปแล้ว จิมมี่ไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้วอีดอก ไปแล้วจิมมี่ไปแล้วไปเร็วไปเร็วจิมมี่ไป โรงอาหารไอ้จิมมี่มันน่าจะแนะนำสถานที่เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับอะไรให้เราดู โรงอาหาร
Feeding time at the zoo. Okay, here's
ก็ไปกูไม่อยากดู อาจารย์มาหาพ่อเหรอ ไปดีกว่า ปะ โอเค จะมีเวลาเรียนให้เราเรียนอยู่ ไปเรียนสักวิชาหนึ่งก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก ไม่ตายหรอก ไป ชั่วโมง วิชาเรียนละ3 ชั่วโมงหรือเปล่า มันจะให้เวลาเรียนแค่3 ชั่วโมงแม่งโคตรเยอะเลยเฮีย ปะ9 โมงแล้วนี่คือคาบเช้า จะมีวันละ2 วิชา ประเทศไทยวันละ 5 วิชาวันละ6 วิชามั้ง วันละ5 วิชา วิชาละ1 ชั่วโมงเฮ้ยเคมีเคมี อู้ชอบเรียนเคมีว่ะ ทำอาวุธ <coughs> มางงไม่เออมาลองดู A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  W S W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  A W W A W แม่งก็มีแต่ W แหละโอ้ผ่านครับ วิชาง่ายอะ สำหรับกูก็คือวิชาคณิต ไอพวกวิชาแม่งไอพวกวิชาไอพวกอังกฤษ อย่างนี้กูไม่รู้หรอก โอเคได้มาแล้วมาโอ้ในกำมืออ๋อ ลองดูดิฮะ หยับหยับก็กูอีกนะมึงเออเรียบร้อย นี่แล้วอาจารย์จับเราไม่ไม่ไม่อาจารย์ไม่ ไม่ไม่อีดอกเอ้ย ไม่ไม่เอา ไอ้ผอเวน ปะ ไปดีกว่าอาวุธก็แม่งก็โดนยึดไปหมดเลย ไป save ดีกว่าให้ save กันนู้นก็ได้นี่วะ โอเคผมอุ้ยมึงมึงมึง ก่อนจะจบคลิปกูขอซัดนี่ไปก่อน ไม่ไหววะ หัวล็อกกูล้ออีดอกไอ้ จะต่อย เอ้ยมึงอะไรอีอ้วนเตะขา เออ ไอ้ โอ้ยตายง่ายเลยไอ้กากเลย save ดีกว่าก็ลาก่อนนะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ติดตามชมคลิปหน้านะครับในเกม Bully นะครับลา